อ่ะโอเควันนี้ค่ะฟิล์มไกล่เกลี่ยเนาะเรายังไงบ้างเมื่อกี้ได้มีโอกาสเจอแมน เมื่อกี้ที่เดิน
นี่คือการเจอกันครั้งแรกใช่ไหม
หน้าศาล
เจอครั้งแรกเลยครับก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน
ยังไง ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม ส่วนตัวได้แบบมีพูดคุยอะไรยังไงกับเขาไหมคะ
ไม่มีเลยอะก็มีแต่คุยกับใบเตยอย่างเดียว
ค่ะ
น้องก็ขอมาแค่หนึ่งผมก็วันนี้จะลองมาฟังดูเราพร้อมที่จะให้โอกาสอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมขอฟังก่อนดีกว่าว่าเขาจะมาแบบไหน ครับเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาโอเค แล้วก็ ขอโทษเราเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าผมก็พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ
ก็มีอยู่ในใจอยู่แล้วครับมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวลองคุยดูครับว่าจะยังไง
เรามีตั้งธงมายังไง อืม
ก่อนหน้านี้มีการติดต่อกันโดยส่วนตัวไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่เคยมีติดต่อส่วนตัว
คือเห็นคุณทนายแนะนำว่า ก็คืออยากให้ไกล่เกลี่ยกันก่อนตรงนี้เราเห็นด้วยไหมว่าแบบไกล่เกลี่ยกันก่อน
คือทนายผมไม่เคยบอกให้ไกล่เกลี่ยนะครับแต่ว่าอยากจะให้คุยให้ฟังดูว่าเขาจะ พูดยังไงมีความคิดเห็นแบบไหนในแนวไหนอะไรเงี้ยครับ
จริงๆ
นอกจากการขอโทษแล้วอ่ะ
ผมไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่าความจริงก็คือความจริงอยู่แล้วผมไม่ได้อะไรเลยแต่แค่ว่า ก็อยากไปฟังมากกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ ถ้าเรารู้ว่า มันเป็นอะไรทำไมอยู่ๆเขา มาแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็จะได้เอามาตอบได้ เพราะว่าครั้งที่แล้วเขาไม่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวก็จะรู้แล้วครับ
ถ้าได้ยินที่เขาออกสื่อเสนอมามันก็สิ่งนั้นเราทำไม่ได้อยู่แล้ว
อือหือ
เพราะว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราพูดไปทุกอย่างมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
ค่ะอือหือ
แต่เดี๋ยวเรารอดูว่าเขา จะพูดยังไงอะไร
เอาง่ายๆคือเราก็มั่นใจในหลักฐานของเราเหมือนกัน
ก็มั่นใจครับ
วันนี้มีหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมไหมคะในส่วนของเรา
วันนี้เป็นไกล่เกลี่ยนะครับยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรเข้ามาครับ
ไม่มี ไกลเกลี่ยใช่
อันนี้ไม่มีความกังวลเลยใช่ไหมคะกับการ
ไม่มีเลย ผมเป็นโจทก์ผมไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเราก็ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้กังวลทุกคดีเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรอย่างที่สื่อเขาพูดออกมา มันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาไปเข้าใจอะไรผิด ทำไมเป็นแบบนั้น แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วคำพูดคนเราพูดทุกครั้งมัน ก็มีหลักฐานอยู่มันก็มีเหตุและผลว่าเพราะอะไร พูดอะไรไม่ตรงกับอดีตอะไรมันก็มายืนยันได้ผมแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย
เราคิดว่าเป็นไงการเจอหน้ากันครั้งนี้
ก็ ผมก็ ไม่มีอะไรนะครับก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกว่าได้เจอกันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าแต่ก่อนก็ไม่เคยเจอกันแต่ว่า ถ้าเป็น อีกยุคหนึ่ง อีกสมัยหนึ่งก็คงจะแบบ คิดอะไรนิดหน่อย แต่ตอนนี้ผมโตขึ้นแล้ว
ส่วนตัวเราโอเคใช่ไหมในการเจอหน้าไม่ได้มีความรู้สึกไม่สนิทใจตะขิดตะขวงใจอะไรแบบนี้
ไม่นะเมื่อกี้ก็เจอก็ไม่เห็นเป็นไรเลยผมก็เฉยๆนะ
ทักทายกันได้
ปกติครับผมปกติเลย ใช่
ก็เท่าที่อยู่ในใจของผมก็คือสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดมันคือความจริงเท่านั้นเองแล้วก็ เขาจะว่ายังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
เขาไปรู้สึกอะไรอะเพราะอะไรถึงไปรู้สึกแบบนั้นผมก็ยังไม่เข้าใจเนี่ยก็เลยจะอยากจะเจอกันเนี่ยครับ เขาไปรู้สึกแบบนั้นได้ยังไงอะในเมื่อหลักฐานมันคาตาอยู่ว่าผมกับใบเตยก็สนิทกันแล้วผมไปหลอกลวงครอบครัวเขาตอนไหนดีกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาฟังเนี่ยผมก็งงพร้อมๆกับพี่ๆสื่อเนี่ยแหละ <laughs> โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวหลังไก